ยาวเร็วมาก น้องซูกัสโตแล้วนะคะ คุณแม่ก็อยากจะลองเปลี่ยนทรงผมให้น้องซูกัสโดยไม่ต้องตัดผมหน้าม้านะคะ เปิดหัวเหม่งแล้วก็ไว้ยาวมาเลยนะคะ ทุกคน แต่ไม่รู้ว่าน้องซูกัสจะชอบไหมเรากำลังทำการตัดกันนะทุกคน แต่น้องซูกัสก็เริ่มง่วงแล้ว คุณแม่ค่ะ น้องซูกัสง่วงนอน พี่ช่างทำผมมือเบามากเลยนะคะ น้องซูกัสนอนสบายเลยตื่นมาทำผมกันซูกัสไม่ได้นะลูกทำผมอยู่ทุกคนแต่น้องซูกัสก็หลับจริง ๆนะคะ พี่ช่างบริการดียิ่งใจดีนะคะ ทุกคนทำผมได้ทั้งที่ซูกัสหลับอยู่สบายเลยทำผมเสร็จแล้วคุณแม่ก็ต้องรถเข็นมารับน้องซูกัสนะคะ ทุกคน น้องซูกัสนั่งรถเข็นนี้ตั้งแต่เล็กเลยนะคะ ทุกคนแต่ตอนนี้เต็มรถเข็นแล้วหลับสบายเลย แต่ตอนนี้ตื่นแล้วค่ะทุกคน เดี๋ยวเราไปดูผมหน้าม้าน้องซูกัสกัน นี่ก็คือทรงผมหน้าม้าของน้องซูกัส ตื่นแล้วอารมณ์ดีเลยนะคะ เพราะนอนเต็มอิ่มแล้ว พี่ๆว่าทรงผมทรงไหนเหมาะกับซูกัสอย่าลืมโหวตกันนะคะ ถ้าพี่ๆชอบอย่าลืมกดหัวใจกดติดตามน้องซูกัสด้วยนะ ซูกัสไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย